พี่บอสเก็บแป้งไม่เอา <laughs> เก็บแป้ง <laughs> พี่บีครับ เนี่ยเอาปอกแป้ง จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาปืน อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
Happy birthday to you. อายุวัฒนมงคล
แล้วก็ช่วยมูลนิธิโรงเรียนตลอดไปนะคะ
เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราชาวร่วมกตัญญู
ร่วมกตัญญูนะครับ Happy birthday
ทำไมเค้กมันขยับขนาดเนี้ย
อายุวัฒนะ
ขยับขนาดเนี้ย มันด่วนมาก หลวงพี่คะ ปากแป้งหลวงพี่ด้วย
อายุวัฒนมงคลปีนี้เท่าไหร่ครับ
52
52 เลขมงคลด้วยนะครับ อายุวัฒนมงคล52 ปีนะครับ หลวงพี่ตี วัดท่ามะปางนะครับ ที่นำโอ้ยเซอร์ไพรส์อีกก้อนหนึ่งครับ เอาแล้วครับ